เพื่อไทย ผมเรียนชี้แจงเพื่อให้เกิดความชัดเจนอย่างนี้ครับ ในช่วงแรกครับที่พรรคเพื่อไทยยังไม่ใช่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล การเจรจานโยบายจำเป็นที่จะต้องให้เกียรติกับพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นั่นส่งผลถึงความชัดเจนของตัวนโยบาย Digital Wallet นั้น ยังต้องผ่านการเจรจา แต่วันนี้ครับ สถานการณ์ทางการเมืองและบริบททางการเมืองได้เปลี่ยนไป วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการ สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นมาพร้อมกับหน้าที่และความรับผิดชอบ และความรับผิดชอบที่สำคัญนั้นคือความรับผิดชอบในเชิงนโยบายที่ได้ให้กับประชาชนไว้ตอนหาเสียง และหน้าที่ที่สำคัญคือหน้าที่ในการที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ในการที่รัฐบาลเพื่อไทยจะต้องดูแลทางด้านเศรษฐกิจ ดูแลทางด้านสภาวะความเป็นอยู่ของประชาชน ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ รวมถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน สิทธิ์และหน้าที่ความรับผิดชอบอันนี้ทำให้วันนี้ครับพรรคเพื่อไทยอยากจะประกาศอย่างเป็นทางการ ในการเดินหน้านโยบาย Digital Wallet ของพรรคเพื่อไทย ประชาชนทุกคนครับ 16 ปีขึ้นไปจะได้รับเงินดิจิทัลจำนวน 10,000 บาท ผ่าน Digital Wallet ที่ถูกสร้างขึ้นโดยรัฐบาลเพื่อไทย ระบบการชำระเงินในรูปแบบใหม่นี้เป็นระบบบล็อกเชนที่จะส่งผลเอื้อต่อระบบการชำระเงินในรูปแบบใหม่ และเป็นการเปิดประเทศสู่สังคมยุคดิจิทัล เงื่อนไขในการที่ได้รับเงินดิจิทัลนั้นมีอยู่แค่ 2 ข้อง่ายๆครับ นั่นคือต้องใช้ในรัศมี 4 กิโลเมตร ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภูมิประเทศ นั่นหมายถึงว่าถ้าท่านอยู่บนภูเขาหรือท่านอยู่บนชนบทที่ไม่มีร้านค้าอยู่ในรัศมี 4 กิโลเมตร ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เพื่อให้ท่านสามารถได้ใช้เงินดิจิทัลนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบและมีประสิทธิภาพสูงสุด เงินดิจิทัลนี้จะถูกใช้ภายใน 6 เดือนครับ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่อย่างรวดเร็วทันทีและเหมาะสมกับสภาวะการของประเทศ มีคำถามเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับประชาชนที่ไม่มีมือถือหรือเข้าไม่ถึงแอปพลิเคชันใหม่นี้จะมีปัญหาไหมคำตอบคือไม่มีครับ ท่านสามารถใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวกับโค้ดส่วนตัวของท่านสามารถใช้จ่ายได้ไม่มีปัญหา มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อ ผมเรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย ได้ทำการบ้านและได้ทำการความคิดเห็นและได้ทำการคำนวณเรื่องผลกระทบต่อเงินเฟ้ออย่างละเอียดถี่ถ้วน ในสภาวะปัจจุบันที่เงินเฟ้อมีความคลี่คลายลงและ เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดจากเงินเฟ้อภาคอุปสงค์เพราะฉะนั้น เงินในระบบ Digital Wallet นี้ไม่ก่อให้เกิดเงินเฟ้ออย่างมีนัยสำคัญ อีกความกังวลหนึ่งครับเกี่ยวกับความมั่นคงทางการคลัง ผมก็เรียนยืนยันอีกเช่นเดียวกันครับว่าทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยได้มีการวิเคราะห์ถึงผลกระทบทั้งในเชิงบวกและในเชิงลบ ของการใช้จ่ายเงินใน Digital Wallet ที่จะมีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจมหาศาลนี้ไม่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางการคลังของประเทศ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนยืนยัน ทุกท่านครับนโยบาย Digital Wallet นั้น นอกจากจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เป็นการชุบชีวิตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ให้กับประเทศแล้ว ยังเป็นการสร้างระบบการชำระเงินในระบบบล็อกเชนให้กับประเทศซึ่งเป็นระบบการชำระเงินที่จะรองรับเงิน ในโลกยุคใหม่ที่จะเข้ามาและเราจะเป็นประเทศแรกๆในโลกครับที่มีระบบการชำระเงินในรูปแบบนี้ ทุกท่านครับ Digital Wallet นอกเหนือจากการที่จะเป็นการเปิดเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วเรายังมีอีกหนึ่งนโยบายครับที่เราจะทำควบคู่กันไปนั่นคือเรื่องของตลาดทุนคู่ขนาน ในเรื่องของการที่จะเปิดตลาดทุนสำหรับตลาด Digital Asset และจะมีการตั้งกลต.ดิจิทัลขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ทุกท่านครับทั้งหมดนี้คือการยืนยันของพรรคเพื่อไทย สิทธิ์ในการที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาพร้อมกับหน้าที่และความรับผิดชอบและนี่คือความรับผิดชอบในเชิงนโยบายของพรรคเพื่อไทยเราเดินหน้า Digital Wallet เต็มรูปแบบ
เศรษฐกิจไทยกำลังวิกฤต หากว่าเป็นคนไข้เศรษฐกิจไทยตอนนี้เข้าขั้นโคม่า ถ้าเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและยั่งยืน เราจำเป็นต้องอัดฉีดเงินจำนวนที่มากเพียงพอให้เข้าไปหมุนเวียนในระบบอย่างครบวงจร ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางของห่วงโซ่เศรษฐกิจ ทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจของการส่งผ่านมูลค่าเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ สามารถทำได้ผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล เพราะสามารถตั้งโปรแกรมกำหนดพื้นที่ใช้จ่าย และระยะเวลาการใช้ที่เหมาะสม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจระดับชุมชน และสามารถหมุนเวียนกระจายความเจริญออกไปทุกหัวระแหงของประเทศไทย หากคุณเป็นคนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ก็สามารถรับสิทธิ์ในการใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทได้ทันที โดยที่มีเงื่อนไขดังนี้ 1. ต้องเปิดกระเป๋าเงินดิจิทัล เพื่อได้สิทธิ์ในการใช้เงินดังกล่าว 2. ใช้ซื้อของที่จำเป็นเท่านั้น เช่น อาหาร ของใช้ประจำวัน หรือวัตถุดิบอุปกรณ์ประกอบสัมมาชีพ 3. ใช้ได้กับร้านค้าที่อยู่ในระยะ 4 กิโลเมตร ตามที่อยู่บัตรประชาชน 4. เงินดิจิทัลนี้มีอายุจำกัดต้องใช้ภายใน 6 เดือน แล้วนโยบายนี้ดีอย่างไร การได้เงินสนับสนุนในรูปแบบเดิมนั้น เงินที่ได้เป็นเงินที่ไม่มีวันหมดอายุ ทำให้หลายคนไม่ยอมนำมาใช้ แล้วนำไปเก็บเป็นเงินออม จึงไม่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ตรงจุด เพราะเม็ดเงินเหล่านั้นไม่ได้ถูกกระจายออกไป แต่การกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล จะเป็นการกระตุ้นตั้งแต่ฐานราก โดยเริ่มต้นจากคนในชุมชน ให้จับจ่ายของกินของใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเพื่อซื้ออุปกรณ์สำหรับการประกอบอาชีพจากร้านค้าในชุมชน เมื่อยอดสั่งมากขึ้น ร้านค้าก็ต้องสั่งของจากโรงงานเพิ่ม และแน่นอนว่าโรงงานก็ต้องสั่งวัตถุดิบจากแหล่งผลิตมากขึ้นเช่นกัน เกิดการผลิต การจ้างงาน จะเห็นได้ว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยรูปแบบนี้ เงินจะไม่ถูกนำมาใช้เฉพาะเมืองใหญ่อย่างเดียว แต่เป็นการกระตุ้นในระดับชุมชนก่อนที่จะกระจายออกไปทั่วประเทศ เกิดการหมุนเวียนของเงินอย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพมากกว่า เมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น ประชาชนก็จะมีงานมีรายได้ แล้วรัฐก็จะสามารถเรียกเก็บแวตและภาษีเงินได้จากเม็ดเงินที่กระตุ้นกลับมา พร้อมทำการปั๊มหัวใจเศรษฐกิจที่กำลังจะหยุดทำงานให้กลับมาเต้นได้เหมือนเดิม เพื่อให้พี่น้องคนไทยกลับมายิ้ม และอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน สร้างงาน สร้างรายได้ สร้างโอกาส เศรษฐกิจไทยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
Preview.